อันนี้มากินข้าวกันครับพี่น้องครับ อันนี้ผัดเผ็ดหมูครับผม แล้วก็น้ำพริก อีหยังนะ อ๋อ น้ำพริกปลาร้าครับ ปลาร้า แล้วก็มีผักแกล้ม แล้วก็ต้มไข่เนาะ แล้วก็นี่ครับ อ่อมไก่ครับ อร่อยไหมหนู กินข้าววันนี้
อร่อยค่ะ
กินหลายๆ สิได้ใหญ่ไวๆ เบิ่งครับพี่น้องครับ มีแนวแซ่บครับเนี่ย พุ้นน่ะ อ่อมไก่ แล้วก็ผัดพริกแกงหมูครับ ใส่บักถั่ว แล้วก็น้ำพริกปลาร้าเนาะ กินกับแบบผักแกล้มเนี่ยเข้ากันเลยครับพี่น้องครับ อร่อยไหมคะ สุดยอดไหม
อร่อย สุดยอดไปเลย
อร่อยก็กินคำใหญ่ๆ ครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม